สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแฟนๆ สู่ช่องรักนี้มีลูกแฝด Trendy Twins ค่ะ วันนี้เรามาติดตามเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนสูง ซึ่งคาดกันว่าในอนาคตนั้น กรุงเทพน่าจะเป็นเมืองที่จมทะเล เนื่องจากเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำแข็งขั้วโลกละลายจากภาวะโลกร้อน ซึ่งวันนี้เรามาดูกันว่าในประเทศไทยนั้นมีถึง สิบสอง จังหวัดกันเลยทีเดียว ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการที่น้ำทะเลนั้นหนุนขึ้นสูง โดยองค์กรการกุศลเพื่อการพัฒนา Christian Aid ของอังกฤษ เคยเตือนว่า แปด เมืองใหญ่ใกล้ชายฝั่งทั่วโลก รวมถึงลอนดอน เซี่ยงไฮ้ จาการ์ตา มะนิลา และกรุงเทพมหานคร จะจมบาดาลในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า เนื่องจากการเพิ่มระดับของน้ำทะเลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการละลายของน้ำแข็งทเวตเท่านั้น แต่ยังมีน้ำแข็งในอีกหลายพื้นที่ทั่วโลกที่กำลังละลายลงไปเพราะภาวะโลกร้อน โดยวารสาร Nature ได้ตีพิมพ์บทความที่พบว่าการละลายของน้ำแข็งของโลกมีความเร็วเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา รวมถึงน้ำแข็งกรีนแลนด์ ซึ่งหากมันละลายจนหมด น้ำทะเลจะสูงขึ้นประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร โดยนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วยังมีจังหวัดอื่นๆที่จะจมไปด้วย เช่น สมุทรปราการ นนทบุรี ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร จันทบุรี และตราด ซึ่งขณะที่การละลายของน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัย มีแนวโน้มว่าจะส่งผลสะเทือนมาถึงไทยเช่นกัน เนื่องจากธารน้ำแข็งหิมาลัย เป็นแหล่งน้ำจืดของแม่น้ำหลายสายในเอเชีย รวมทั้งแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านประเทศไทย ซึ่งหากธารน้ำแข็งหิมาลัยละลาย ระดับน้ำในทะเลจะสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อพื้นที่แถบชายฝั่ง และจากข้อมูลของศูนย์นานาชาติเพื่อการพัฒนาพื้นที่ภูเขาแบบบูรณาการ พบว่าหากธารน้ำแข็งหิมาลัยละลายทั้งหมด จะทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และยิ่งไปกว่านั้น ในระยะยาว หากธารน้ำแข็งหิมาลัยละลายหมดแล้ว แม่น้ำสายสำคัญ โดยเฉพาะแม่น้ำโขงที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านจะขาดน้ำ ประเทศที่จะเดือดร้อน คือไทย ลาว เมียนมา และจีน โดยนอกจากนี้ยังมีภูเขาน้ำแข็ง สาม แห่งสุดท้ายในแอฟริกา ซึ่งองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก หรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ หน่วยงานด้านสภาพอากาศของสหประชาชาติ ได้ออกคำเตือนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขณะนี้กำลังทำให้ภูเขาน้ำแข็ง สาม แห่งสุดท้ายในแอฟริกา ละลายหายไปภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า โดยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature ระบุว่าในปัจจุบันการละลายของธารน้ำแข็งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นหากปัญหาโลกร้อนไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง และระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นจริง เราก็ต้องมีการวางแผนว่าอนาคตนั้นจะต้องทำอย่างไรต่อไปค่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และอย่าลืมร่วมกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe ช่องรักนี้มีลูกแฝด Trendy Twins เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจจากรอบโลกได้ที่ช่องของเราทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ